ครับสวัสดีครับผมฮะวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้ตัว บันไดลิฟเตอร์นะครับผมฮะบันไดลิฟเตอร์ตัวนี้เอาไว้ใช้สำหรับในการขนถ่ายวัสดุต่างๆ หรือว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่อยู่บนอาคารสูงนะครับผมฮะซึ่งจะประกอบไปด้วยชิ้นตัวสไลด์นะครับแล้วก็ตัวชุดนี้ซึ่งเป็น modular สามารถต่อไปได้ยาว สิบสองถึงสิบหก เมตร แล้วแต่ตามอัธยาศัยชุดตัวนะครับ H แล้วก็ของสำคัญก็คือตัวชุดนี้ครับแล้วก็ตัวชุดต่อเสียบเดี๋ยวจะให้ทำให้ดูครับว่าทำไงครับผม ชมวิธีสาธิตนะครับผมว่าการประกอบ ชิ้นส่วนพวกนี้เข้าด้วยกันครับผมเริ่มต้นเลยเนี่ยเราจะมีชุดเสียบนะครับสองชิ้นนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปนะครับ เราก็จะลากน็อต ตัวนี้เข้าไปเอ่อลากตัวชุดตะขอนี่คือเข้าไปในชิ้นสไลด์ เดี๋ยวเราจะใส่ชิ้นสไลด์ก่อนนะครับผมฮะ นี่ก่อนครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมฮะจากนั้นปุ๊บเราก็จะ ทำการใส่สลิงครับผมฮะ นะครับผม แล้วก็ล็อก จบแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการหลังที่ประกอบไปสักครู่นี้นะครับผมฮะว่าเราจะขนส่งของขึ้นไปได้ยังไงตัวอย่างเช่น สมมติก็คือเรามีรถนะครับผมฮะมานะครับขนส่งจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาอุปกรณ์มาเดินทางด้านนี้นะครับผมฮะ จากนั้นเสร็จปุ๊บนะฮะเรา ก็ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะครับผมฮะการใช้ บันไดลิฟเตอร์นะฮะในรอบถัดไปของเรานะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นงานที่เรากำลังจะต้องการส่งขึ้นไปบนหลังคานะครับผมฮะขึ้นไปบนหลังคานะครับ เสร็จแล้วเราก็เริ่มต้นนะฮะ โอเคครับผม อะไรครับผมฮะเสร็จแล้วชิ้นงานนะฮะก็จะถูกเสิร์ฟลงมานะครับผมฮะสมมุติว่าคือเป็นแบบแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมฮะ เราก็จะถอยหลังกลับนะฮะ อันนี้คือหลักการใช้เบื้องต้นนะครับผมฮะ ติดต่อมาได้เลยครับผมนะยินดีให้คำปรึกษาครับเบอร์ด้านล่างนะครับผมครับสวัสดีครับผม